จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า พี่ผินพี่แย้มนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดังไม่งามเลยนะ อุ้ย
ดูทีหรือซัดทอดนางเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน คุณลุงจะถามไถ่อเจ้า เรื่องตบเรื่องแต่งอเจ้าอย่าตอบให้มันมากเรื่องไป ผู้ใหญ่เขากะเกณฑ์ไว้แล้วอย่าให้ต้องถอนงอกกันเลย
เห็นทีจะไม่ต้องแล้วนะ แม่จำปา
อ้าว คุณพี่ไม่ถามไถ่แล้วหรือเจ้าคะ พ่อเดช
ขอรับ
แม่กาลเกตคงจะแคลงใจ เรื่องที่พ่อเดชตกลงปรงใจตบแต่งกับนางด้วยเหตุตกกระไดพลอยกระโจน พ่อเดชพูดกับน้องเสีย ว่าถึงจะไม่เต็มใจตบแต่งแต่ก็จะเป็นสามีที่ดี
ไม่ว่าอยู่แห่งไหน
มิทิ้งกว้างห่างหาย
ดังเรามีสายใยผูกพัน ใจไม่เคยเปลี่ยนผันจากเธอคนนี้ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาส
เรื่องที่พี่เขาไม่ได้รักไม่ได้ใคร่อเจ้าอเจ้าอย่าแคลงแหนงใจไปเลย อยู่อยู่กันไป ก็อาจจะมีใจให้กัน ก็ได้อยู่หรอกนะ
เจ้าค่ะ
อ๋อเจ้า ไม่คิดสงกาแล้วหรือมิใช่
เจ้าค่ะ
แค่มีเราวันนี้ จะร้อนหนาวสักเท่าไร เมื่อใจมีความรัก จะไม่เกรงกลัวสิ่งใด กี่ภูผาสูงชันลำน้ำอันกว้างใหญ่ ฉันจะไปขอให้ผ่านพบเธอ ไม่ว่าอยู่แห่งไหน
แม่หญิงคนนี้ นางเป็นใครมาจากไหน นางจะเป็นเมียคู่กายคู่ใจของเจ้า
นางเป็นใครหรือขอรับ คุณพ่อจับยามดู เห็นไหมขอรับ
เห็นแล้วจะมีประโยชน์อันใด อย่าพะวงไปเลยนะพระเดช นางมาเพราะนางต้องมา ทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้ว